เมนูรสชาติเข้มข้นนะครับ กินกันได้บ่อยๆ ทำกันทีในหม้อใหญ่ๆเลยนะครับ แกงส้มผักบุ้งรวมกุ้งสดครับ มาเริ่มกันเลยครับ เราจะนำปลาซาบะมานะครับ เราจะมาโขลกปลาซาบะเนี่ย ให้เนื้อฟูๆก่อนนะครับ พอเวลาทำขึ้นมาแล้วเนี่ย แกงแล้วน้ำแกงของเราจะได้เข้มข้นนะครับ นี่แหละครับ ต่อไปก็ตามด้วยกระชายซอยลงไปครับ แล้วก็พริกแกงส้มนะครับ โขลกทุกอย่างลงไปให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ถ้าเป็นเมนูแกงส้มภาคกลางนั้นต้องมีกลิ่นกระชายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาคใต้จะไม่มีกระชายเลยนะครับ แล้วก็จะไม่มีการโขลกเนื้อปลาลงไปด้วยของภาคใต้นั้น อ่า สีส้มนวลขึ้นมาแล้วครับ แล้วคราวนี้ก็ไปตั้งกระทะ เติมน้ำลงไป แล้วก็เติมเครื่องที่เราโขลกไว้เนี่ยครับ ลงไปละลายกับน้ำให้หมดเลยครับ
จากเครื่องปรุงผัก สมุนด้วยใจใส่ ความรักในอาหารคือหัวใจของเชฟ
คนๆให้ทุกอย่างละลายเข้ากันให้หมดเลยครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้า
แล้วคราวนี้ก็ตามด้วยดอกเกลือลงไปเล็กน้อย ผงปรุงรสลงไปอีกเล็กน้อยครับ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นลงไปได้เลยครับ
ข้าวหมดหม้อทุกวัน
คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันอีกทีนึงครับ เริ่มใส่ผักรวมลงไปได้เลยนะครับ หัวไชเท้าครับ แครอทครับ มะละกอ แล้วก็ดอกกระหล่ำครับ ในส่วนของผักนั้นน่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ใส่อะไรลงไปก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวลงไปอีกครับ โอ้โห ผักรวมจริงๆครับเมนูนี้
ทำให้ทุกคนหลงไหล
แล้วก็ตามด้วยกระหล่ำปีลงไปครับ
ครั้งรับรองไม่มีวันลืม
เราจะใส่ผักเนื้อแข็งลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักที่สุกง่ายเนี่ยนิ่มง่ายก็ลงไปตามทีหลังนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยครับ กุ้งเนี่ยเราจะใส่แบบพอเป็นพิธีพอนะครับ ให้เขาแหวกว่ายลงไปเล็กๆก็พอครับ เราจะเน้นผัก แต่ไปๆมาๆเอ กุ้งไม่ใช่เป็นพิธีแล้วครับ <laughs> ใส่เยอะพอสมควร ก็ไปปรับแต่งกันได้ครับ ตามความชอบเลยครับ แล้วก็ดับแก๊สบีบน้ำมะนาวลงไปขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ โอ้โห มีไข่เจียวสักฟองหนึ่งนะครับ มีข้าวสวยร้อนๆตามเข้ามานะครับ เมนูนี้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ